สวัสดีค่ะ น้ำพึ่งรัติการบุญมาประชาสัมพันธ์จากข้าวมาบุญครองค่ะ ในวันนี้นะคะ เรามีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมดีๆค่ะ ของข้าวมาบุญครองก็คือกิจกรรมข้าวมาบุญครองฉลองครบรอบ สามสิบสาม ปี กินข้าวมาบุญครองลุ้นเที่ยวรอบโลกค่ะ กับคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ กิจกรรมนี้เราไม่ได้มอบโชคให้กับแต่ลูกค้าที่ซื้อข้าวมาบุญครองเท่านั้น เรายังมอบโชคนะคะ สองชั้นให้กับทางตัวแทนจำหน่ายร้านค้าส่งและร้านค้าปลีกของเราด้วย ซึ่งในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรตินะคะจากทางร้านค้าของเรานะคะ ทั้งสองร้านนะคะ ที่คุณกิตทวีนะคะ ได้มาซื้อข้าวจากทั้งสองร้านนี้ไปนะคะค่ะ ก็คือท่านแรกนะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตแนะนำค่ะ คุณคุณสุวรรณานะคะ ตั้งจิตพราดรค่ะร้านค้านะคะ ร้านวรรณาค้าไถ่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ค่ะ ท่านที่สองค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณมานัทนะคะ วุฒนานนท์นะคะ ร้านข้าวสองชายค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ และที่ขาดไม่ได้ค่ะ วันนี้ค่ะ คุณพานุรุตสิริรุ่งอมรนะคะ ผู้จัดการฝ่ายขาย ที ที ของเรา สวัสดีค่ะ ค่ะ งั้นอันดับแรกนะคะ ที่เราจะพูดถึงโครงการนี้นะคะ ต้องขออนุญาตให้ทางคุณพานุรุตนะคะ เป็นคนแนะนำนะคะ เกี่ยวกับว่าทางทางบริษัทของเราอะค่ะ มีนโยบายในการแจกโชคชั้นที่สองให้กับร้านค้าอย่างไรบ้างคะ
นะครับเออสืบเนื่องจากการจัดรายการนะครับครบรอบสามสิบสามปีเนี่ยที่เรามีการแจกรางวัลให้กับผู้บริโภคนะครับ เพื่อเป็นการขอบคุณร้านค้านะครับ เรามีการแจกโชคชั้นสองให้กับร้านค้าที่เป็นลูกค้าของเรานะครับ โดยโดยมีระเบียบการการให้ให้เงินรางวัลนะครับ
ค่ะ
สำหรับร้านค้าที่จำหน่ายสินค้าให้กับผู้บริโภค และกรณีที่ผู้บริโภคเนี่ยได้รับรางวัลนะครับ เราจะมีการสอบถามจากผู้บริโภคในวันรับรางวัลว่าซื้อสินค้าจากร้านใดนะครับ ถ้าร้านร้านนั้นซื้อสินค้าเป็นเครือข่ายของลูกค้าเรานะครับ เราก็จะสืบต่อว่าซื้อโดยตรงจากร้านลูกค้ารายใด
ค่ะ
จนพบที่เป็นลูกค้าหลักของเรานะครับที่มีบัญชีอยู่
อืม
ก็เงินรางวัลสูงสุดก็คือ ห้าหมื่น บาทเนี่ย
อืมห้าหมื่นบาท
ก็จะถูกแบ่งตามขั้นของลูกค้าที่ที่ซื้อต่อกันนะครับ เช่น
ค่ะ
อย่างอย่างครั้งนี้นะครับ
ค่ะ
ลูกค้าเราซื้ออยู่สองสองขั้นนี้ก็ได้รางวัลรายละ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
ค่ะ
ครับกฎเกณฑ์ให้รางวัล
อืมค่ะก็เพราะฉะนั้นนะคะร้านค้าเนี่ยคือแค่เพียงท่านแจกคูปองหน้าตาแบบนี้นะคะให้กับทางลูกค้านะคะไม่ว่าจะเป็นจากร้านค้าปลีกหรือว่าลูกค้าที่เป็นผู้บริโภคโดยตรงนะคะเพียงท่านแจกคูปองแบบนี้ท่านก็อาจจะได้รับโชคง่ายๆแบบทั้งสองร้านค้านี้เลยนะคะค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกับทางคุณสุวรรณาหน่อยนะคะคุณสุวรรณาคะวันนั้นคุณกิตทวีผู้โชคดีของเรานะคะมาซื้อข้าวที่ร้านใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณกิตทวีซื้อข้าวอะไรไปบ้างคะวันนั้นจำได้ไหมเอ่ย
ข้าวหอมมาบุญครอง
ค่ะซื้อไปเยอะไหมคะ
ก็ส่วนใหญ่จะซื้อครั้งละประมาณสี่ห้าถุง
อืมสี่ห้าถุงนะคะแล้วทางร้านนะคะมีการช่วยประชาสัมพันธ์โครงการหรือว่ามีหลักเกณฑ์ในการแจกคูปองให้กับลูกค้ายังไงคะ
ก็คือหนึ่งถุงต่อหนึ่งใบ
ค่ะ
แล้วเราก็บอกว่าถ้าใส่ใจคุณก็จะได้โชค
อื มค่ะใส่ใจก็คือ
เพียงแต่คุณ คุณจะต้อง เอส เอ็ม เอส ข้อความหรืออะไรไป
อื
ครั้งละสามแต่ถ้าคุณไม่ใส่ใจคุณก็
ม ค่ะ
ไม่ได้รับโชคอันนั้น
ค่ะได้รับโชคง่ายๆนะคะอย่างคุณกิตทวีค่ะขอบคุณนะคะแล้วก็ในส่วนของคุณมานัสนะคะก็คือว่าทางคุณมานัสเนี่ยจะเป็นร้านค้าส่งใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
ครับ
ค่ะเอ่ออยากจะให้ในส่วนของร้านค้าส่งอะค่ะเวลาที่มีร้านค้าปลีกนะคะมาซื้อจากทางคุณมานัสเนี่ยคุณมานัสมีการช่วยประชาสัมพันธ์โครงการหรือว่าเราจะแจกคูปองยังไงให้กับลูกค้าบ้างคะในส่วนนี้
ชื่อของอ่ะ เจ๊โอนตังค์ได้ไหม
ครับผมก็จะแนะนำให้พนักงานของผมนะแนะนำกับร้านค้าที่มารับต่อจากเราไปจำหน่ายนะฮะ
ให้แนนไปแล้ว อ๋อแนนไปให้
ค่ะ
ว่าเอ่อให้แจกคูปอง
ค่ะ
ให้ครบจำนวนตามที่ลูกค้าสั่งไปนะครับแล้วก็เน้นให้เขาไปจำหน่ายต่อเนี่ยให้แจกกับลูกค้าทุกท่าน
ค่ะ ค่ะ
ให้ทั่วถึงกันนะครับอ่า
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะก็คือเน้นกันให้ให้พอมีลูกค้ามาซื้อก็ให้แจกคูปองไปให้ทั่วถึงนะคะ
ใช่ ให้ทั่วถึงครับ
ค่ะโอเค
ก็ต้องขอบคุณผู้บริโภคเที่ยวนี้ด้วยนะครับก็ทำให้ผมทั้งสอง
ค่ะ
โชคดี
ร้านนี่มี
<laughs>
โชคมีมีส่วนโชคร่วมด้วยใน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 ครั้งนี้ครับ
ได้โชคด้วย
อืมดีเลยค่ะเพราะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอยากจะให้ฝากอะไรถึงลูกค้าเลยละกันนะคะก็เอาของทางท่านทางทางคุณสุวรรณาก่อนนะคะอยากจะให้ฝากถึงผู้บริโภคนะคะท่านอื่นๆนะคะที่ยังไม่ได้ไม่ได้ยังไม่ได้ลุ้นรางวัลกับเรายังไม่ได้เอ่อได้โอกาสไปเที่ยวรอบโลกกับเรานะคะอยากจะฝากอะไรถึงลูกค้าไหมคะ
ครับ ครับ
ก็จริงๆแล้วรายละเอียดแต่ละอันน่ะ
ค่ะ
ถ้าเขานำเสนอให้เราก็คือสิ่งดี
ฮัลโหล
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราสนใจมันเราก็จะเป็นผู้โชคดี
ใช่ค่ะ
ค่ะอืมง่ายๆเนอะเพียงส่ง
ง่ายๆเลย
เอส เอ็ม เอส นะคะ
เอาใจใส่แค่นั้น
ใช่ได้ถ้าซื้อถ้าซื้อจากทาง
จากไหนคะเนี่ย
ถ้าซื้อจากทางห้างสรรพสินค้านะคะเราก็จะให้ส่งเลขที่ใบเสร็จใช่ไหมคะคุณพนุรุต
โอ้
นี่ที่เป็น
ค่ะ
หนูกำลัง
ห้า
ค่ะ
จะโทรหาเฮีย
ตัวหลัง
ใช่ให้ส่งเลขที่ใบเสร็จนะคะห้าตัวหลังนะคะแต่ถ้าซื้อจากทางร้านค้าปลีกหรือร้าน
อยู่พอดี เปลี่ยนเบอร์ตั้งนานแล้วค่ะลูกน้องไม่เอา
ต้องคูปอง
ค้าส่งแบบนี้
นามบัตรไปให้เลยเหรอ
นี่เลยค่ะคูปอง
จะฝากลูกน้องไป
ใช่
ง่ายๆเนอะค่ะอ่ะแล้วในส่วนของคุณมานัสล่ะคะอยากจะให้ฝากถึงร้านค้าร้านค้าปลีกที่มาซื้อต่อจากร้านค้าส่งอะค่ะว่าเวลาที่มีลูกค้ามาซื้อเนี่ยเอ่อแนะนำง่ายๆที่อยู่ดีๆพอลูกค้าได้โชคเราได้โชคไปด้วยแบบนี้ค่ะ
เพียบเลยนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะฝากไปอีกทีแล้วพรุ่งนี้จะเข้านะเฮีย จ้าจ้า จ้าจ้า
ครับ
ค่ะ
จ้าเจ๊เอาอะไร
ก็อยากจะแนะนำผู้บริโภคนะฮะที่ยังไม่ได้ลองชิมของข้าวมาบุญครองเรานะครับ
ข้าวหอม จ้า
ค่ะ
ก็คิดว่าลองหันเข้ามาชิมดูนะครับ
บอกขนมนะ
นอกจากคุณภาพที่เป็นมาตรฐานมาโดยตลอดหลายสิบปีมาแล้วนะครับ
จ้า
ค่ะ
ก็ยังมีช่วงนี้เราก็ทางบริษัทยังมีสิ่งอะไรที่ดีๆตอบแทนกับ
ขายแก้ว
กลับไปให้กับผู้ผู้ลูกค้าทุกๆท่านนะครับก็ขอเชิญลองชิมดูนะฮะ
ไม่รู้เขาจ้า
ได้ขอบคุณมากค่ะและสุดท้ายค่ะก็คงต้องขอให้คุณพนุรุตฝากถึงโครงการนี้ให้กับทางลูกค้าท่านอื่นๆค่ะ
ครับ ครับ
โครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการที่เราตอบแทนผู้บริโภคนะครับทุกท่านที่ให้ความกรุณาเนี่ย
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปส่งให้นะคะ
สั่งสินค้าจากเรานะครับ นะครับแล้วก็ขอให้สั่งสินค้าจากเราต่อไปเรื่อยๆนะครับ
จ้าเดี๋ยวจะฝากนามบัตรไปให้ด้วย จ้าจ้าจ้าขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวไม่พูดเหรอทิเบตกับพม่า
โอเคนะคะ เดี๋ยวสิคะเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ นี่ก็คืออันเราต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ ที่สละเวลาให้เรามาในวันนี้นะคะค่ะ แต่ที่สำคัญที่สุดนะคะ โครงการลุ้นเที่ยวรอบโลกกับข้าวมาบุญครองเนี่ยยังเหลืออีกถึง สอง ครั้งนะคะ ครั้งที่ สามกำลังจะจับรางวัลในเร็วๆนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ครั้งที่ สี่ ครั้งที่ สาม เราไปไหนนะคะ
ไปไปทิเบตครับ
ไปทิเบตนะคะ และครั้งที่สี่
พม่าครับ
นั่นไงคะ ท่านไหนที่สนใจนะคะ ไม่ว่าคุณจะซื้อข้าวมาบุญครองที่ไหน ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า ร้านค้าส่ง หรือร้านค้าปลีก คุณสามารถร่วมสนุกกับเราได้ง่ายๆ เพียงส่งเลขที่ใบเสร็จ ห้า ตัวหลังจากห้างสรรพสินค้านะคะ ในในใบเสร็จนะคะ หรือเอ่อรหัสจากคูปองนะคะ ง่ายๆแบบนี้ท่านก็อาจจะเป็นหนึ่งในผู้โชคดีที่ได้ลุ้นเที่ยวรอบโลกกับเราใน สอง ครั้งที่เหลือนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราทั้ง สี่ คนนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านมาก ยังไงอย่าลืมนะคะ ฉลองครบรอบ สามสิบสาม ปีข้าวมาบุญครองนะคะ สะอาดทุกถุง
หุงขึ้นหม้อครับ
หุงขึ้นหม้อค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านมากนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ